สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์คร
เออั
บ
ว่าดี ว่าแล้วดิ วานสิบ่มาวังหนึ่ง ห่วมแต่สิลงไปแล้ว
เอาห้องตาสีลงไปหน้าบ่
นี่ยายถมว่าอ๋อสิมาอยู่ที่ว่าซั่น
โอ้ จังว่าโอ้เอฟซี เพิ่น ว่าแอดว่าซั่น ไปตามลุงตาทิพย์มาอีกแน่ว่าซั่น ฟัง เพิ่นฟังคลิปที่แล้วเนาะเพิ่นยังบ่ทันคักใจเพิ่นใดว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่า
สิบ่มีความเคลื่อนไหวหยังอยู่บ่ ว่าซั่นจังใดก็ไปตามให้ได้เด้อว่าซั่นไปตามอีกจักรอบจะไปตามอีกจักรอบสองรอบว่าซั่นเพราะว่ามันยังอีกหลายมื้อ
แม่นอยู่
เพราะว่ามื้อนี้วันที่26นี่ครับ26 27 28 29 30 31 6มื้อ
มัน งวดนี้ มันมี31บ่เดือนนี้
แม่นครับพฤษภาคมมี31วัน
พฤษภาคมมี31
9:30แล้วเอ้ยบ่ทันครึ่ง9โมง9โมงกินข้าวง่ายไปเหรอลุง
กินแล้ว
เนี่ย เดี๋ยว <laughs> โทรมาอีกเมื่อวานนี้ อะไรก่อน ยังว่า รอบนี้ มาแล้วสองรอบตอนนั้นลูกน้องแม่นบ่สองหรือสามของ
มางวดก่อนมาสองเที่ยแล้ว
ไอ้ที่ผมเข้ามารอบที่แล้ว
เพราะว่าเขามาสองเที่ยแล้วมันบ่คือว่าฟังมางวดตำอิด ที่ตัวเขามางวดตำอิดนะ
ครับ
มันเป็นงวดสองแล้ว
ครับ
คือมันมาก่อนแล้ว มันมาก่อนแล้วเท่านึง
ครับ
พอดีตัวเขามามันเขามาที่สอง
มาเทียสองเรียบร้อย
คือเมื่อก่อนนี่มันเขามาอีก แต่มันมาตัวเดียวมันบ่มาสามตัวคือผู้เทีย
เธอที่แรกมานี่หามาก่อนหมู่
เพราะว่าย่ามได้กะยามาสองเทียสามเทียมันสิมาก่อนหมู่เลย
ครับ
งวดรุ่นนี่ เทียรุ่นนี่มันสิมาตัวเดียวโคโลเลย แต่ว่าซุ่มนั้นมาแล้วมาเลย ซุ่มนั้นมาสองเทีย
หามาก่อนหมู่แต่ว่าอยู่บาดนี้ ยืนยั้งอยู่ เป็นระยะเวลาหนึ่งโดนเติบละ7กับ3นำกลมา
เพราะ
อันนี้คือรอบที่แรกนะครับ
ว่ารอบที่แรกหัน7กับ3มันก็มาน้ำก้น
ครับ
รอบสอง7กับ3มันก็มาน้ำก้น
หามาก่อนอีกคือเก่า
หามาก่อนตลอด
ครับมาละ
แต่ว่า พอมันมาเมื่อก่อนนี่หามาตัวเดียวโคโลนี่มันมาเมื่อก่อนนี่
หา
เฮาก็เฮ็ดเบิ่งอยู่ว่ามัน ซุ่มนั้นสินำมาบ่คือบ่นำมาเลย คือมาแล้วมาเลย
มื้อก่อนติครับ วันที่24
นั่นละ มือมันมาน่ะ
ครับ
เพราะว่า ไถนาขึ้นมาว่าเมียว่ากูคือเมียผิดปกติแท้ว่าซั่น ธรรมดามันก็บ่เมียปานนั้นหรอกก็เลยสิมาเนิงลงปี มันปั่นเขมิ้นตายิกยิกยิกเอ้าแม่นหยังว่าซั่น บ่มัน เพิ่นมาบ่ว่าซั่นคิดว่าน่ะ
ครับ
ก็ได้หลับตาล่องเบิ่งก็มันขึ้นมาเลย ตัวเดียวโคโลแจ้งซ้ำ
แจ้งพร้อมบาดนี่
แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งหมดเฮ็ด คู่ทา ปีนคู่ทางแต่ว่าให้มันตัวเดียว
ปิ้นสุทาง
แบบสิกลับให้เฮารู้จักว่า เลขตัวนี้มันเป็นเลขตัวใดนะ
อ๋อ หมุนหน้าหมุนหลังหมุนซ้ายหมุนขวามาให้เฮาเบิ่ง
หมุนหน้าหมุนหลังให้เฮาเบิ่ง ว่าตัวนี้น่ะมันสิแม่นตัวใด
ครับ
คือย่านเฮาบ่รู้จักนะ
อื ม
แต่ว่าผิดอยู่ดิกูเทียมสิบ่เป็นจังซี่
แปลกแม่นบ่ครับ
มันสิบ่เปลี่ยนมันสิบ่พลิกให้เฮาเห็น
ครับ
สิบ่เฮ็ดให้เฮาเบิ่ง คือเฮาเบิ่งมากูเทียมันพลาดอันตัวใด คือมันพลาดเลข3ตัวคือเลข2ตัว
อืม
นี่แหละเพิ่นก็เลย มาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เมื่อก่อนนี่แหละ
โอ้ ย ให้ว่าสัตว์มาก
เมื่อนี้เมื่อวานก็มิด
ๆมิด อิมซิมเมื่อวานนี้
มิด บ่ว่าหยังบ่เปลี่ยนเด้ ตาก็บ่เป็นหยัง <coughs> ก็เลยสิรอฟังไปจนฮอดมือมัน อยู่นั่น
ครับ
ตะเกากันให้จังซี่แล้วกันให้ฮอด3เที่ยเราคือขึ้นยาก
ถ้าครบ3เทื่อแล้ว
คือบ่ขึ้นเลย
สิบ่ขึ้นอีกเป็นบ่ครับ
เพราะว่าเที่ยที่สิบ่ขึ้นมาเห็นคือมั่นใจแล้ว
พอมือผมก็มาเพิ่งจะมา2ครั้งเนาะมาสองเทื่อแต่เอาเรา73เป็นจังไดครับบ่มานำอีกบ่73
73นี่มา2เที่ยเท่านั้นคือ ขึ้นมางวดบางนึงก็คือมีแต่หามาตัวเดียวโคโล
หามาตัวเดียวโคโลเลยแล้วบ่ได้มาแบบธรรมดาคือมาแบบอวดโฉมเต็มที่
มาหันโตแบบคันว่านั่งสาวไทยก็บอกปิ้นไทยปิ้นหยังสินะ
หมุนน่ะนะ
สิโซ่หมุนโซ่หยังสิ
<laughs> โอ้
โอ้เป็นหลายแนวเนาะว่าสนอกว่าให้
<laughs> โอ้
คันสิมักที่ก็คือว่าฟ้อนเบิ่งเนี่ยว่าซั่นดอก เว้าอยู่ผู้เดียวดอกว่า
เออ โอ้หมุนหน้าหมุนหลังหมุนซ้ายหมุนขวาให้เบิ่งเลยว่าแต่
แต่คันสิมานี่ บ่ว่าคนน้อยคนหลายเด้อ
ครับ
คันสิมานี่ เป็นจังคู่เทีย คือคู่เทียว่าท่านจับมันบ่
ครับ
ถ้าสิมานี่คนหลายๆเว้ากันตึงๆอย่างนี้มันสิขึ้นของเฮาเลย มันสิมาต้องเฮาผู้เดียว เดี๋ยวเฮาก็หลับตาเบิ่งซุมนั้นเว้ากันก็ย่า
อืม
โซนก็ย่ามันสิขึ้นให้เห็นแล้วก็หนีเลยเป็นจังซั่น
โอ้ให้ว่าบ่จำเป็นต้องอยู่เงียบๆผู้เดียว
บ่จำเป็น
ถ้าเวลาสิมา
ถ้าสิมานี่คือบ่ได้รอมนุษย์ตัวนี้
อืม
คือมาแล้วให้เห็นแล้วก็คือไป
ครับ
ตามหลักการของมัน ซ้อมมา ธนาเจียวเขานี่บ่ต้องรับแล้วก็บ่ต้องคิดแล้วก็บ่ต้องคอ คือบ่มาเลย
โอ้ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวช่วงเกี่ยวข้าวนี่สิบ่มาเลย
บ่มาเลยคือปิดรายการเลย
อ๋อ แต่ว่าถ้าช่วงลงนาจังซี่นี่
แม่นช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ ตามที่สัมผัสกับเพิ่นคือเพิ่นบ่จำบ่เข้าพรรษาช่วงหน้าหน้าเพิ่นสิเข้าช่วงเกี่ยวข้าว
หมายถึงว่าจำศีล
แต่ว่าแปลกอยู่ดิ
ปู่ที่ผู้เพิ่นมานิมิตให้เห็นนี่เนาะ
ปู ปูแต่เพิ่นบ่นั่นหรอกเพิ่นสิเทียมอยู่ตลอด
ครับ
คันบ่มีแนวเทียมมันบ่เขย่าตาเฮาดอก
ตาสิบ่กระตุกบ่สะเม็นบ่ขยิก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 
สมองเฮาสิมึน มันเป็นจังซี่
ครับ
จังว่ามาคิดเบิ่งแล้วเพราะว่ามันเทียมกันมาอยู่นี่ปีกายนี่ก็เทียมมาตลอดปีกายยังให้คู่งวดคู่งวดคู่งวดเป็น20งวดนี่บ่มีพลาดจักตัวแต่ว่าเจ้าของมันน่ะบ่เล่นเลขบ่มักเลขเราก็บ่เคยจับ
ครับ
มาปีนี้มันสลางใจก็ที่สลางใจว่าเพิ่นมาให้เพิ่นก็บ่ให้คือเก่านะก็เลยจับลองเบิ่งก็เลยจับเบิ่งงวดแรกมันก็เลยเข้างวดต่อมาก็เลยจับต่อมามันก็เข้ามาอยู่จังว่าเว้ากับ
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นนั่นล่ะว่าบัดนี้ว่าสิเศร้าเอาดีตัวเดียว
ครับ
อยากให้เปลี่ยนจักหน่อยแหน่
ครับ
จังซี่นะกับพวกที่เว้าเนี่ยก็หาขึ้นมาก็สองอันกันมาน้ำกลนี่
ครับ
นั่นล่ะ
แปลกคือกันนี่ล่ะเนาะโอ้แต่ว่าบ้างสิจับใส่กันโลดบ่
แต่ว่าในใจว่าสิให้จับใส่กันพวกนี้
573นี่ติ537 573นี่ติ
นี่แหละแต่ว่าตัวมันมาล่างๆก็พอร่องไว้อยู่เกิดหามันหันหามันมาตัวนั้น80นี่พ่อซื้อสิมาอยู่
อ๋อรอบที่แล้วลุงเว้าสู่ฟังอยู่คือจริงๆแล้วงวดนี้นี่80นี่มาก่อนหมู่มาตั้งแต่ตองวดแต่คือมาล่างๆซื่อๆแล้วก็บ่ได้อยู่โดนมาแล้วก็ไปเลย
นี่แหละ นั่นแหละ
รอบแรกก็เลยบ่เว้าถึง
ก็บ่ขึ้นบ่ใครขึ้น
ครับ
แต่ว่าเป็นคะนิ่งอยู่
ครับเป็นคิดน้ำอยู่คิดน้ำมันอยู่คือกัน 80
เพราะว่า ครั้งที่เฮาหลับเอาจังซี่
ครับ
มันก็เป็นร่างให้เห็นอยู่
ครับ
แต่มันสิบ่แกล้งมันก็เป็นร่างให้เฮาเห็นอยู่
ครับ80นี่ติ
<coughs> เพราะว่ามันเป็นเฮากันไว้จังซี่นะ
ครับ
เฮากันไว้เพราะว่ามันขึ้นมาจังซั่นแล้วเฮาก็กันมันไว้ซะก่อน
ครับ
เพราะมันเอาแน่นอนบ่ได้คือกันกับงวดอันมันบ่งวดอัน660บ่นี่60หรือ6หยังที่อันมันออก31แหมงวดได้ป่ะ913บ่คือเท่าไหร่วะงวดนั้น
31ปีนี้บ่ทันออกเลย13 31
บ่แม่นงวดออกมีหนึ่งแหมมันงวดที่3หรือมันงวดที่4ป่ะ งวดที่3บ่ว่าที่ว่า3มันมาแล้วมันมาเป็นเลขหนึ่งนะ
อ๋อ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 
งวดนั้น
ไอ้งวดนั้นมันออก19ตัว มันออก 019 งวดนั้นนะ
19 นั่นแหละ เพราะว่ามันมาครบมันบ่
ครับ
แล้วบาดนี้งวดนั้นให้ศูนย์บ่เดี๋ยวให้วิ่งศูนย์มางวดนั้น
ครับวิ่งศูนย์มันออก019แม่น
นั่นแหละที่3มาเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
เข้าไปสลางใจตัวนั้นแหละ จังว่าฮื้อเพิ่นว่าเขาปึก เพิ่นมาให้แบบไม่บ่สัตว์ โอ้ก็ปึกอีดีนะเนาะ
<laughs>
ของมาแล้วก็ล่างไปก็เป็นเลขหนึ่งพอวอขึ้นแล้วก็ไปเรื่อย
ครับ อ๋อลุงก็เลยคิดว่าหรือว่ามันสิคืองวดนั้นแม่นบ่ แล้วแต่ว่าหังสิเอามาจับใส่กับเลข5จังซี่บ่ เอา80ต่องวดจังซี่อาจสิมาจับใส่กับเลข5อาจสิเอา73มาจับใส่เลข5จังซี่บ่
คือว่าสิเอาซุมนี้ล่ะมาจับใส่ร่องเบิง
มาจับใส่กันติ
เพราะว่ามันได้ขอเพิ่นไว้แล้วเด้
ครับ ขอเพิ่นบ่ว่าอันโอ้ยอย่าให้คันสิมาคู่ก็มาให้มันเข้าแหน่บางสิบ่ครับ
คือมานี่ คือบ่อยมาฝัน
ครับ
บ่อยมาเกี่ยวเรื่องกับความฝันที่แบบนั้นแบบนี้คือมันบ่มั่นใจ
ครับ
คือถ้าให้ก็ให้มาเป็นโตเรื่องที่นะอย่าให้เราได้ฝัน
ครับ ครับ
คือเว้ากับเพิ่นนะ
ครับ
ก็เว้าอยู่ผู้เดียวดอกก็บ่ได้เว้ากับผู้อื่นดอก
งวดนี้ก็เลยยังบ่ฝันเลยบาดนี้
บ่ฝัน
มิดอ้อยจ้อย อ้าวบ่ดีคือกันนะลุงสิบ่ได้สับสนเนาะ มันสิบ่ได้แบบคะนิ่งนำความฝัน
เพราะว่ากูเทียนี่ ถ้าเขาฝันนี่มันก็เขียนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ที่เลขสองตัวคือเลขอีหยังที่เฮาได้มา
ครับ
คือเฮาไปตีตัวเฮาฝัน
ครับ
ตีตัวเฮาฝันมันคือบ่แน่นอน ซ้อมๆมาดินี่มันคือบ่แน่นอนเพราะว่าเฮาไปตีความฝันตัวนั้น
ครับ
เฮามาตีเป็นเลขแล้วมันก็บ่ได้
ครับ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ครับ
นั่นล่ะ ก็เลย ขอเพิ่น บ่ต้องฝันบ่ต้องเฮ็ดอีหยังก็คือออกมาเป็นตัวเลย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นออกมาเห็นนี่คือ5กับ73นี่แหละ
เสร็จแล้วผมเขียนไว้ใส่น้อมไป หาก่อน <laughs> แต่ว่าก็ มั่นใจ พอสิมั่นใจได้จักหน่อยอยู่เพราะว่า มาแล้ว3รอบเลขห้า
เพราะว่าคิดว่ามั่นใจไปเพราะว่าธรรมดานี่ขันมาฮอด3รอบ ขันมาฮอด3รอบแล้วก็คือโอเคเลย
ครับ
สีบ่ใครหนีไปใส่
ครับ
ก็เรียกว่าเอา ต่อไปนี้ ขันมันเปลี่ยนไปได้คือ2ตัวคือ3ตัวที่ก็ให้มาเป็นตัวซะ
ครับ
อย่าให้มาเป็นความฝัน
ครับ
คือกันกับเลขที่เขาวิ่ง
ครับ
นั่นแหละ บอกปูนวางสั้น
เดี๋ยว80นี่เขียนลงไว้นำบ่เหรอลุงเขียนไว้แล้วเนาะหาเทื่อมีผู้มักนะหาเทื่ออันนั้น
หาเที่ยวให้ผู้มักนำแต่ว่ามันเป็นล่างๆ
ครับ ครับ
มันเอาแน่นอนบ่ได้ มันสิแกล้งแน่บ่แกล้งแน่สินะ
ครับ
80ธรรมดามันบ่ขึ้นมาเห็นนี่ซุมื้อนี้ แต่ว่าขันในสายตาตั้งแต่กี้ ก็ว่าสิบ่เว้าดอกก็สิเว้าให้ฟังซะดอก
ครับ
ในสายตาที่มันขึ้นมาแต่กี้ คันพวก80 80 82หรือ8หยังกะยาคัน8ขึ้นก่อน สมมุติว่ามื้อนี้เลขสิออก
ครับ
ท่านบ่ท่านก็เรียนไปซื้อคือเป๊ะเลย
ถ้า8มา
ตะกี้
ตะกี้อันนี้หมายถึงปีที่แล้ว
เป็นหยัง ปีนี้บ่ขึ้นจักเที่ยหัวก็มาขึ้นที่ยังล่างไอ้เย็น
ก็เลยบ่มั่นใจเพราะว่ามันเป็นล่างๆ
เพราะว่า8นี่ถ้ามันขึ้นมานี่ สมมุติว่ามันสิออกคือออกไว้สิฟ้าวแล่นไปซื้อเลยคือบ่พลาดเลย
ถ้ามี8
ถ้ามี8เป็นซั่นนี่ ตัวนี้ที่เกี่ยวกับหมู่ที่สุด
เลข8นี่
เลข8นี่ถ้ามันขึ้นมาเห็นนี่การมีตัวคู่นี่บ่ต้องไปถามไป
ครับ
เราคือไปซื้อเลยมีตัวใดก็ทุ่มรถบ่มีว่า บ่มีว่า
<laughs> อันนี้คือเว้าถึงความเก่าเนาะความเก่าเด้อครับเด้อบ่แม่นปีนี้ นะครับอันนั้นปี
เว้าพื้นความเก่า
ครับ
ที่มันขึ้นมา แต่ปีนี้มันบ่ขึ้นคือเก่า
ครับ
เพราะว่า ปีคู่ปีมันขึ้นมา8มันสิขึ้นมาเลย หาลังเทียเฮาย่างไปจังซี่ย่างไปจังซี่ มันสิลอยมันอากาศ ก็คือฟ้าวแล่นไปซื้อเลยคันมือนี้เลขสิออก
ครับ
เป็นจังซั่นก็คือบ่ต้องถาม เป๊ะ
เอาลองเบิ่งว่า8มาปีนี้ครั้งแรกที่มี8มาว่ามัน สิมาคือปีกายบ่ นะครับเอาก็สิสรุปประมาณนี้เนาะครับลุงเนาะก็คือ5นี่มาครบ3รอบแล้ว นะครับ
แต่ว่า7กับ3มา2เที่ย
มา2เทื่อ
ก็คือไปเลย
แล้วก็ไปเลยก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดแต่
แต่ ความฝันของเฮาบ่มีอีก
ครับ ตอนนี้บ่ทันมี ในส่วน80นี่คือมาตั้งแต่ต่องวด นะแต่ว่าบ่ชัด
บ่ชัด
ครับ80นี่มาก่อนหมู่เลยแต่ต่องวดแต่บ่ชัด นะครับคลิปก่อนก็เลยบ่ได้เว้าสู่ฟังเพราะว่าลุงว่าตอนแรกว่าสิบ่จับบ่เขียนพุ่นดิ
แม่น
<laughs> แต่ว่าเว้าสู่ฟังซะเถาะ
มัน มาคิดมั่งแล้ว ตามเฮ็ดตามเบิ่งมา มันหลุดเป็นคนิ่งอยู่แหม
โอ้คิดน้ำมันอยู่80นี่
เพราะว่าเจ้าของเคยจับเลข8คู่ปี
อ๋อ
<coughs> คู่ปีนี่เคยจับเลข8
ครับ
เพราะว่าขันมันขึ้นตัวใดมาน้ำมันกะยา
มันออกโลดบ่ครับ
คือเฝ้าไปซื้อเลย
โอ้
มีตัวใดก็ทุ่มรถถามมันมา
<laughs> อันนี้
สิเบ้าให้ฟังสิรถถามมันมา สิบอกดอก ถ้ามันขึ้น
ครับ
บ่ต้องอันนั้นบ่ต้องซีเรียส เพราะว่าปีนี้มันบ่ให้คือกูปี
ครับ
ปีนี้มันให้มากกูโต เลขเนี่ย
ครับ
ตัวนั้นนี่ บ่เกิน2 งวด ปีกายนี่มันสิขึ้นเลยมันสิขึ้นมาสับหมู่รถ2 งวด สมมุติว่าเขามาบากงวดหนึ่งสิมันไปขึ้นตัวอื่นสิ งวดรุ่นมาเพื่อนนั่นก็ขึ้นรถบ่มีพลาด
บักเลข8นี่
บักเรียกเปียกกันมันขึ้นมานี่
เอา อันนี้จังไดก็ ให้ลองให้ FC เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะถ้าอันนั้นคือเว้าถึงปีกายนะครับถ้าเลข8มานี่มันออกโหลดมายามไหนมันก็ออกแต่ว่าปีนี้กับปีกายคนละปีกันนะครับปีนี้กับปีที่แล้วคนละปี แล้วกับปีนี้เนี่ยเลข8เพิ่งจะเห็นครั้งแรกแต่ไม่ชัด
แม่น
นะครับ
มันยังเป็นล่างๆไม่เห็น
ครับผมเดี๋ยวกะ
แต่มันบ่ทันได้แจ้ง
ครับ
ถ้ามันแจ้งคือโอเคบ่ต้องถามหยัง
ครับ นะครับอันนี้คือ ลุงบ่ได้ฟันเลข80นะครับแต่ว่าเว้าสู่ฟังซื่อๆครับมันมาล่างๆคันนิ่งน้ำมัน
แม่น เว้าให้ฟัง
คิดน้ำมัน
เพราะว่ากินน้ำมันว่ามันเป็นจังได
ครับ
มันคือบ่ใครมาเที่ยโดนแล้วเป็นปีแล้ว
ครับ ครับแต่ว่าตัวที่ เน้น เม็ดเดียวก็ยังคือ5นั่นล่ะเพราะว่ามาครบ3รอบแล้วรอบสุดท้ายนี่บ่แม่นมาแบบธรรมดามาคือจังนางสาวไทยเลย <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนแล้ววันนี้เดี๋ยวจังไดก็ผมก็สิอีกจัก
นั่นแหละ
2-3 มื้อผมก็สิ เข้ามาถามเบิ่งอยู่ดอกครับให้เธอมีความเคลื่อนไหวจังไดเนาะ
ก็บ่เป็นหยัง
ครับก่อนโค้งสุดท้ายถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายซะตอนนั้นเนาะลุงเนาะ เอาสั้นๆมื้อนี้ผมก็สิรบกวนลุงซ้ำนี่แหละครับจังไดก็ขอบคุณลุงหลายๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดี